เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจขุดเหรียญTC นะคะเนี่ยทุก 6 ชั่วโมงเราก็จะได้ 30 TC นะคะ อันนี้นะคะเนี่ย สนใจก็กด ลิงก์ใต้คลิปได้นะคะ กดลิงก์แล้วก็ไปโหลดแอปมานะคะ แล้วก็ กรอกข้อมูลของตัวเองนะคะ เวลาเราจะถอน ก็จะต้องกดที่ wallet ตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้จะต้องให้ครบ 100%นะคะ แล้วเราถึงจะถอนได้นะคะ ขั้นต่ำก็คือ 300 เอ้ย 3,600 TC นะคะ มินิมัมเขานะคะหรือไทยก็สั่งถอนไปแล้ว 5,000 กว่าก็รอ 72 ชั่วโมงประมาณนั้นนะคะ เราก็เลือกกระเป๋าได้หลายหลายอย่างนะคะ พอดีฤทัยก็ ใช้กระเป๋า Wallet ของTC Wallet ตัวนี้ Pro เนี่ยนะคะ ก็สมัครตัวนี้เพื่อรับเหรียญ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าอย่างไงก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ